ส้ม
ใบเฟิร์นพาเที่ยวไหนเนี่ย มีมีอะไรมั่งใบเฟิร์นมีอะไรมั่งลูก
อุ้ยตัวอ้วนมาก
ตัวอะไรคะ
ตัวอ้วน
มีอะไรมั่งเนี่ย อันนี้วัวเหรอ
อยากขึ้นหลังใช่
เอาแม่ถ่าย
ลิง
ขึ้นรถ
นะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
แล้วขึ้นรถแล้วจ้า
พิธีหล่อพระเวลา สิบโมงเก้านาที เราจะดูสถานการณ์นะ
อาลง
วันที่ ยี่สิบสี่ ช่วงเวลา สองทุ่มเก้านาที
นี่คือบรรยากาศนะ
ที่เมทองหล่อพระรูปเหมือนหลวงพ่อสินทรัพย์
นี่กระถางนี่สวย
แล้วก็มีรายงานที่ได้ร่วม กันนะหล่อพระ ตอนมีคุณ แม่ ทางด้าน คุณแม่เล็ก
นี่คือคัน
คุณให้กับคุณพ่ออ้อย
ดู
ร่วมมาหนึ่งหมื่น มี
รถคันนู้นนะสวย
คุณครูดารุณีสังเภาทองหนึ่งหมื่น
บรรยากาศสวย
คุณแม่พยุง
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire.
ที่นี่เหมาะกับทุกคนมากค่ะ ทุกเพศทุกวัย นอกจากจะได้ ทำบุญไหว้พระบรรยากาศ ดีมากๆ มีทั้งเต่าทั้งปลาให้อาหารให้ได้ให้อาหารนะคะ ที่นี่ก็ คือวัดสุวรรณบำรุงราษฎร์วราราม
อืม
อยู่ที่คลองเก้านะคะ บรรยากาศนี่ดี อันนี้คือปลาช่อนอเมซอนนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนมาทำที่นี่มากเลย ลองแวะไปดูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ